ริมนะอันหนึงแล้วก็ตรงกลางอันหนึ่งเป็นสองรอยป่ะล่ะ
นี่ไปนี่ นี่ไปนู่นนู่นไปเล่นนะ
คืนเนี่ยผมเข้าเวรออกสี่ทุ่มผมก็ปั่นจักรยานรอบตลอดเวลาแต่ไม่มีไม่มีอะไรสังเกตไม่ไม่มีเลยนะ
ครับ
จะไม่เห็นตอนเช้าเป็นรอยเงี้ย
ครับ
เต็มเลย
อ๋อคือพี่พี่พี่เข้าเวรอยู่กลางคืนใช่ไหมฮะ
ความเชื่อ ฮะเข้าเวรแต่ว่าออกสี่ทุ่ม
อ๋อเป็นเป็นเจ้าหน้าที่รปภ
เจ้าที่รอพอ
ครับ
ผมก็ปั่นจักรยานรอบสระบัวเนี่ยรอบทุกชั่วโมงไม่มีอะไรผิดสังเกตนะ แปลกไหมล่ะ แต่พอมาตอนเช้าหรือกลางวันเนี่ยมีเจ้าที่เห็นว่าเป็นรอย
ครับ
รอยอะไรใครมาแกล้งทำหรือเปล่าไม่ใช่
อืม
ผมเคยเห็นงูเหลือมเลื้อยแต่ไม่มีรอยอย่างนี้
ครับ
นี่แสดงว่าปรากฏการณ์ธรรมชาติของ พญานาค
ครับผม